สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องโชติกาชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาดู เหมือนเดิมในส่วนของเรา วันนี้อากาศฝนจะตกอีกแล้วเด้อ อันนี้เราตัดยอดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเช้าเรามา ดายหญ้ากระเจียวเนี่ยนะคะ ดายหญ้ากระเจียว ดายหญ้า ใต้ต้นฝรั่งที่เราทำสาวไว้จากที่เราตอนเสร็จเราก็ตัดกิ่งตอน ขายแล้วก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วจะมีเพิ่มคือปลูกแตงไทยอยู่ในนี้นะคะ ปลูกหมดแล้วเหลือแต่ดายหญ้าใต้ต้น อันนี้เพิ่งทำสาวไปได้ถึงประมาณครึ่งเดือนนะคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ดูได้เลย แต่ป่านู้นเก็บไปเมื่อวานแต่ดอกดกมากเลยนะคะ โคตรดก เพราะว่าเราทดลองทุกอย่างว่าเราใส่ปุ๋ยตัวไหนมันถึงดอกจะไม่ร่วง ดอกจะติดดี ตัวไหนจะกรอบจะหวานตัวไหนอะไรฉีดยังไงขาวอะไรเงี้ยเราจะรู้หมดแล้วนะคะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ อันนี้เพิ่งตัดไปยังไม่ถึงครึ่งเดือนนะคะ จะออกมาขนาดนี้นะคะ การที่เราทำแบบนี้ก็คือแบบเราตอนกิ่งแล้วเราตัดขายไปพร้อมกันไง เราตัดไปไปเพาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำสาวไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นเราจะได้ห่อทันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ เราจะได้ห่อเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆนะคะ ประมาณในเนื้อที่ประมาณหกไร่เนี่ย เราจะทำอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดทำสาวทีเดียวอ่ะ การที่เราทำสาวอ่ะ มันจะนานมากประมาณหกเดือน ตั้งแต่หลังน้ำท่วมมาทำสาวเพิ่งได้ขายไปเมื่อวานนะคะ อันนี้ ถึงนี่ <laughs> แล้วก็ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแตงไทยนะคะ เราต้องดึงออกอย่างนี้นะคะกำจัดวัชพืชแล้วก็เตรียมใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่ามันแตกใบออกมาแล้ว เราต้องเตรียมใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่ามันจะ ต้นมันจะแคะแกนนะคะ ต้องทำให้ทัน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ไอตัวที่มันขึ้นเนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ที่โดนน้ำท่วมไปอ่ะมันจะเป็นมันเหน็บ แต่มันก็ขึ้นมาเต็ม แต่เราต้องดายหญ้าไปก่อน ให้มันแตกขึ้นมาใหม่ เพราะว่าเราจะกำจัดวัชพืชออกนะคะ นี่นะคะดู ก็ทำไล่ๆไล่ๆกันมาเรื่อยๆ อันไหนที่เราทำไปก่อนมันก็จะแตกขึ้นมาก่อน ดูอันนี้นะคะ มันจะดกมากเลย ไม่มีฝ่อเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแตงหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่มันโตแล้วว่า ลูกมันอาจจะสีขาวๆนะคะ แตงหอมเนี่ย เตรียมใส่ปุ๋ย <laughs> อันนี้เราใส่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นต้น ห้านี่เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็เราก็จะมาเก็บรายละเอียดห่อไอ้ลูกแบบนี้นะคะ ให้ดูทุกอย่าง ลูกมันอะต้องคัดแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้เราไม่ต้องเอาออกก็ได้เราก็ฉีดน้ำส้มควันไม้ใส่ไปตรงนี้ทุกลูก แล้วก็ห่ออันนี้อันนี้เอาไปสองลูกได้นะคะ อันนี้เอาไปลูกหนึ่ง อันอันนี้ไม่เป็นปลายมันใช่ไหมกว่ากว่ามันจะโต อันนี้มันก็ใกล้จะสุกแล้วแหละ แล้วเราก็เด็ดตรงนี้ออกนะคะ วันนี้งานเยอะ แต่เรายังจะไม่ทำเพราะว่าเมื่อเช้าถาง ทางถางหรือว่าดายหญ้าไปนี่แหละ ตอนเย็นก็จะมาเก็บรายละเอียดห่อเป็นสิบกว่าต้นนี่นะคะ มันมีหลายที่ตรงตรงนั้นก็มีอันนี้ปลูกปลูกพร้อมกับตรงสามไร่สองงาน ตรงนั้นนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นต้นชมพู่แต่ก่อนนะ แล้วเราตัดชมพู่ออกแล้วก็มาทำอันนี้แทน นะคะ ดูได้เลย เราจะไม่ทำสาวพร้อมกันถ้าเกิดทำสาวพร้อมกันเราจะห่อไม่ทัน ถ้าเกิดทำสาวพร้อมกันแล้วมันก็จะชะงักและนานมากที่มันจะได้ห่อแล้วเราก็จะได้ขายลูกมันนานมาก ดูนะคะมันจะดกมากแต่แบบเนี้ยเป็นสิบยี่สิบเราเอาไว้กิ่งละลูกพอนะคะถ้าเกิดจะให้สูตรให้ลูกโตสองลูกกิโลหรือว่าสามลูกกิโล เราต้องเอาไว้กิ่งละลูกพอนะคะอันนี้ไม่เป็นสิบเราเอาไว้แค่สองนะคะ อันนี้คือเทคนิคในไร่วรรณชา <laughs> ของเรานะคะ แล้วน้ำส้มควนไม้เราก็มีขายแล้วนะคะ สามขวดร้อยเจ็ดขวดสองร้อยมีค่าส่งตามจริงนะคะ แล้วก็เก็บเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆแบบนี้เราต้องตัดออกยอดอะเพื่อที่ จะให้ ยอดอะมันยอดอะ ตรงเนี้ย มันเหมือนกับไม่ให้มันเจริญเติบโตแล้วก็มันจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาตรงนี้นะคะ ตามตามันตรงนี้นะคะมันก็จะออกอย่างนี้ แบบนี้นะคะ ถ้ามันไม่ออกดอกเลยมันก็จะแตก แตกแขนงออกมานะคะต้องเด็ดแบบนี้ออกให้หมด แล้วก็เด็ดไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นงานของเรา เราเป็นนายตัวเอง เราก็ จะแบ่ง เวลาทำ ว่าเราจะทำอันนี้อันนี้ทำอันนี้นะคะ ส่วนนี้ทำอันนี้ เราต้องแบบว่าตั้งเกณฑ์ไว้เราจะทำขนาดไหน ถึงไม่ได้จ้างเพราะว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้เนาะเราต้องทำเองให้ได้เยอะที่สุด นะคะดูดูต้นนี้มันดกมาก เพราะว่ารอบนี้เราจะใส่เป็นสูตรสิบห้ากับสิบสี่สี่สี่นะคะ แล้วก็ผสมขี้ไก่นิดนึงนะคะเนี่ยเห็นไหมจะดกมากแล้วก็จะไม่ร่วงไม่ฝ่อด้วย แล้วลูกนะขาวเป๊มากเลย ที่ผ่านมามีรอบนี้แต่สุดยอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกสวยมาก ถ้าเป็นยอดแบบนี้ จะบอกนะคะทุกคนอันนี้ตัดไปรอบนึงแล้วนะยอด แล้วเราก็ต้องทำการตัดออกแบบนี้นะคะถ้าไม่งั้นมันจะยาวขึ้นไปแล้วมันจะไม่แตกแขนงอีกเลย แล้วเราก็จะได้ห่อแต่ตรงนี้ แต่เราอ่ะต้องการต้องการให้มันแตกแขนงออกมาตรงนี้อีก ถ้าเกิดเราตัดตรงนี้เรามันจะแตกแขนงออกมาตามนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ห่อเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะของการทำสาวแต่ละรอบนะคะ ถ้าท่านใดสนใจน้ำส้ม ควนไม้ก็สามารถติดต่อสอบถามทักมาได้ที่เฟซไร่วรรณชามันเทศนะคะไม่งั้นก็กนกวรรณโชติกาก็ได้นะคะ เพราะว่าโปรไฟล์เราอาจจะใช้หน้าเราหน้าเดียวแต่เฟซเราหลายเฟซนะคะ ดูหน้าไว้นะคะ เช็คได้เฟซจริงเฟซปลอมนะคะว่าขายจริงไหมโอนจริงไหมอะไรเงี้ยส่งจริงไหมนะคะ ท่านใดสนใจเดี๋ยวจะวางจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะฝากช่องโชติกาชาแนลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณคนที่ติดตามแล้วนะคะถ้าท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็ขอความกรุณาติดตามนะคะ เพื่อว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดไร่เราเติบโตมาเราจะเปิดให้กินฟรีนะคะ